สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ออกจากบ้านบ่าย 3 โมงครึ่งครับ ถึงเกือบทุ่มหนึ่งครับ
บ่ทันเห็นเลย
มาแล้ว
ร้านหมูกระทะนั่นเอง
โอ้เหรอ
นี่วะร้านหมูกระทะเด้
ตอนนี้ ช่วงค่ำมีฝนตกครับ ตอนนี้หยุดฝนหยุดแล้ว ครั้งแรก
ภายในหลายปีแล้วเหรอผมเคยมาจังเจอมุกดาหาร
ผมเคยมากับเทื่อครับ
ใช่ใช่
โอ้
เคยมาแต่อ้อมแอมอ้อมแอม
ไม่เคยมาแล้วฝนตกเลยเนาะ
ตก ตกอันซื้อดอก
ไปแล้วจ้า
หยุดแล้ว
อยู่ ในเมืองมุกดาหารเลยครับ เยื้องๆโรบินสันครับ
ยังโรบินสันเนี่ย มาเลยมาเลย
พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางมุกดาหารครับ
โอ้สวย
ครับ เอาซุปมา ครับ
เมื่อเขาบอกไกลหรอก
มันบ่ใกล้ดอก
แต่ว่าตลาดหน้าแกงหลายหลายอยู่
เคยไปแล้วปีที่แล้ว
เนาะ
ที่พ่อชิตามานำน่ะ
ค่ะคุณแม่
บ่ได้มา
ได้ค่ะคุณแม่เชิญเลยค่ะคุณแม่เชิญเลยค่ะ
ไป เอา
ยายวนสามรอบ
เชิญเลยค่ะ คุณแม่มาเลยค่ะเชิญเลย
วนรถสามรอบบ่ฮู้ว่าอยู่หม้องนี้
อ๋อน้องเพิ่งมาถึงค่ะ
บ่ยายบ่ฮู้หม้องงานแหม
อ๋อเอาเขาบอกถึงโฆษณาติแม่
ยายบ่รู้เรื่องเลย
คุณแม่มองโทรศัพท์นะคะ จะได้ภาพสวยๆเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังขี้ตมนะลูก
ระวังหมื่นระวังหมื่น
โอ้ บอกแต่เขา ครับพอโน่นครับผมเป็นเลยครับ
ได้ยังกินเนาะพ่อคำมอดสวัสดีครับ
เช้าแล้ว
ชื่ออันนี้มากสวัสดีจ้ะ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์นะ ไปเคลียร์นะ คอยคือกันกับเจ้าหมองไหน ฮะ
มาหอดด้วยหรอบ่
เจ้าแน่โอติ
เอ๊ะ
มาหอดจะโดนแล้วต้องฝนตกคุณ
เดินทางจากคุณมาเลยบอกว่าได้พักวะ
พอยศพอยศ หนาคือหนาพอยศ
ไม่ครับหมูเราเอาดีมาฝาก
เราโทรมาอยู่
ครับแต่เราไปเข้าโรงแรม ก่อนมาสั่น จอดรถหมองไหนดิเฮ็ดหมองจอดไม่เห็นหมองปูนนี่ไหม
นี่จอดนี่ย่างขึ้นมานี่ใกล้ๆนี่
โอ้ ไป
มาครับอยู่หน้าโรบินสันมุกดาหารเลยครับ
นี่ผู้ใดใส่กางเกงเป็นอย่างสีแดง
ผู้ใด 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 โอ้ยยังล่ะ เอา
โศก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 
โอ้ แทบช็อก แทบช็อก เอาทุกคนเห็น
ไม่หน่อยนะท่าน
หาหลังก็ดี
ไม่หน่อยอยู่ในรถ บ่ทันลงมา
โอ้ยเบิ่งดิ ไม่ใช่ขา หันไปบ่ ติดเด็ก
เอา
บ่ติดหรอก
อันนี้บ้านอันนั้น
ติดเหลืองกันแล้ว
บ้านบิวตี้แม่นบ่
ฮะ
บ้านบิวตี้อยู่แถวนี้นะ
10 กิโลบ้านพี่เตียวมันออกไปทางอัน เออทางนาแก่พุ่น ทางข้ามปลาไหลพุ่น
บางสันฐานที่มันกว้างมาพอขึ้นไปเบิ่ง
กว้างแล้วเปิดมาได้เปิดไฟจ้ะ
ระวังตกที่ตรงนะ
เดี๋ยวเบิ่ง
เราก็ยังใส่กางเกงอยู่
เดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าก่อนสถานที่กว้างบ่ สถานที่กว้างครับ กว้างใหญ่ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ เบิ่งจากเรดาร์กะบ่มีแล้วครับ ออกแล้ว ใหญ่ สถานที่กว้างใหญ่จุคนได้หลาย ครับ จุคนได้เป็นหมื่น
ไว้ก่อนมาจากหมู
บ่าย 3 ครึ่ง
โอ้ไว้อยู่ด้วยเนาะ
บ่าย 3 ครึ่ง มาทางนี่แหละเขามาอุบลคือเก่าแล้วออกอำนาจนี่แหละ อำนาจ
เล่นไงเนาะเสร็จแล้วเนาะตรงอย่างเดียวเลย
เส้นนี้มันสิแล่นไง
แป๊บเดียวฮอด
แม่นตรงเดียวเลย
ทางสี่เลนตลอดแล่นไง อำนาจหรืออำนาจนี่แหละ
มาเนี่ยก่อน เนี่ยก่อนเรื่องนกค้านี่บ่
ลือแล้วก็เรื่องนกท่า
พ่อเอกแล้วมือก็เมื่อบานอีกบ่นี่
บ่แล้วสิไปจั่งใดมื้ออื่นนครพนม
บ่มือน่ะแม่
บ่ได้เมือดอกมันไกล
บอยกับ
ถ้าเมือมื้อพุ่นละ มันมีมื้อหยุด มื้อหยุดมื้อหนึ่งอยู่ตัวหลังจากนั้น
ก็สิกลับมาอีก
บ่แม่น
ไปหน่อย
อีกมื้อหนึ่ง
อ๋อ
ซื้ออาหารปลา
อ๋อ
ซื้อแมงแคง
สิไปพักแรมสิไปกินเขา
ไปเลือกไปว่ามันพักแรกสองหมื่นเนาะเริ่มไป
บ้านแม่กุ้งอยู่แถวนั้นบ่ บ้านแม่กุ้งอยู่แถวนั้น
น่าคือกันเนาะ
บ่
ก็มือพักแรมเนี่ยเรา
ลูกพี่ได้มา ไอเอส ไอเอส นี่เสร็จละ ครับพูดดิ ไอ้คนไปเอาของอยู่รถเด้อ ไฟทะเบียง
พี่รู้ล่ะ
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ทางเพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เพจกะผู้ติดตามตอนนี้ 350,000 เกือบ6แล้วครับ ตอนนี้ก็ทางเวทีกำลัง เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับ เอาใส่เบาอีกไปทางไหนเบาอีก
ว่าเห็นไงดอก
ฮะ
ฮ้อนเรามื้อนี้ฮ้อน
เบาอีกพี่ลีอยู่ทางไหน
แตกไปบุญแตกไปโรงแรมบุญ
บ่
โรงแรมอยู่ใกล้ๆอยู่500
แตกไป
เมตร
อีหลีเออ
ไปนอนโรงแรมบ่แม่น500 เมตร ไปนอนวัด ไม่มองอยู่เนาะไอ้อยู่บ่ได้
เดินแดนแดนแดนเนาะก็มีห้อง อะไรแบบมึงบ่ต้องมา
ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
พ่อเลี้ยวว่า
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆโชคโชคมันมันๆสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ
นี่20 โลนี่